สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เช้านี้นะคะ พี่อ้อยได้รับพัสดุของชิ้นนี้เนาะแต่พี่อ้อยยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นชิ้นไหนเนาะเพราะว่าช่วงนี้พี่อ้อยจะสั่งของนะคะจากเว็บไซต์หลายๆหลาย ๆ ที่เนาะก็ดูจากราคาแล้วมั่นใจว่าน่าจะเป็นชิ้นที่พี่อ้อยสั่งไป คือเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในคืออะไรเนาะน้องๆ หลาย ๆ คนพี่อ้อยเชื่อว่าอาจจะเห็นนะคะ อาจจะเห็นตัวเว็บนี้เนาะเพราะว่าเขาจะขายอยู่ใน Facebook นะคะ อยู่ใน Facebook เนาะก็พี่อ้อยก็สั่งจากในเฟซเหมือนกัน เพราะว่าพอเห็นแล้วก็อยากได้นะคะ ของเขามีความน่ารักแล้วก็น่าใช้ น่ารักแล้วก็บวกกับความน่าใช้นะคะ ไปในตัวของเขานะคะ ใช่จริง ๆ ด้วย แต่เอ๊ะอายาเดี๋ยวก่อนทำไมมีเท่านี้ เพราะว่านะคะ เดี๋ยวพี่ดูหน่อยเนาะเพราะว่าของเขาบอกว่าเป็นสองชุดนะคะอ้าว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 อ๋อ <laughs> พี่อ้อยเข้าใจผิดตอนแรกเนาะ เอ๊ะ ที่จริงเขาไม่น่าจะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งชุดมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ อ๋อ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ของเขาหมายความถึงว่าหนึ่งชุดเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนโถได้ ทั้งโถจะเป็นโถเล็กก็ได้ จะเป็นโถใหญ่ก็ได้ โอ้ยพี่อ้อยหลงเข้าใจผิดตั้งนาน เดี๋ยวพี่อ้อยขอปรับกล้องนิดนึงนะคะไม่ <laughs> จะพูดว่ายังไงเนาะ <laughs> เรานี่จริงๆ พี่อ้อยเซอร์มากมากนะคะ ก็คือเป็นโถปั่นนะคะ เป็นโถปั่นลูกเล็กๆนะคะคือน่ารักค่ะน่ารักเพราะพี่อ้อยเห็นพวกพี่อ้อยอยากได้เพราะอะไรรู้ไหมเราจะไม่พี่อ้อยจับมีดสับพวกกระเทียมพวกพริกพวกอะไรไม่ถนัดเนาะก็พอเห็นเขามีโฆษณาตัวนี้ขึ้นมา พี่อ้อยก็เลยคิดอยากได้นะคะ อยากได้ ก็เลยสั่งไปนะคะ ก็เลยสั่งไป อันนี้เป็นสำหรับโหลเล็กนะคะโหลเล็กเดี๋ยวนะเนาะนี่นะคะ ของเขาเป็นที่แบบชาร์จไฟนะคะ เป็นจุกชาร์จไฟเนาะจะมีสายชาร์จไฟมาให้นะคะ อันนี้สำหรับโหลเล็กนะคะ ก็เปลี่ยนแค่หัวเนาะเอาใบออกล้างออกเก็บล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ อันนี้สำหรับโหลใหญ่ พี่อ้อยนี่เซอร์จริงๆ ใจพี่อ้อยคิดว่ามันได้ทั้งสองตัวปั่นเนาะใจคิดของพี่อ้อยพี่อ้อยคิดว่าพี่อ้อยได้ทั้งสองหัวปั่น เออ <laughs> หนึ่งชุดนะคะเขา ตอนนั้นพี่อ้อยสั่งไปพี่อ้อยว่าจะสั่ง2ชุดใช่ไหมเขาคิดราคาแรกมาก็คือ330เนาะบวกค่าส่งนะคะแต่พอพี่อ้อยบอกว่าสั่งเป็น2ชุดนะคะเขาก็คิด280 580 บาทขอโทษค่ะ2ชุด580 บาทนะคะ2ชุด580 บาทบวกค่าส่งเนาะ พี่อ้อยคิดว่าน่าจะโอเคเนาะ เอาไว้สำหรับ สับพริกสับกระเทียมนะคะ ไม่ต้องไป ทุบกระเทียมทุบพริกให้เสียงดังโครมครามนะคะอันโหลใหญ่เนี่ยเขาทำให้ดูเขาบอกว่าเป็นการสับหมูนะคะสับหมูสับเนื้อสับอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ของพี่อ้อยอ่ะคงไม่ได้สับเพราะว่า พี่อ้อยไม่ได้ทานนะคะมามีกับลูกสะใภ้เขาทานเขาจะเน้นทำเองนะคะเขาจะเน้นทำเองโดยที่ ไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนะคะเพราะว่าพี่อ้อยมี อย่างเช่นแบบผัดพริกแกงอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะพี่อ้อยก็จะมีซื้อพริกแกงซื้ออะไรไว้ให้แต่ก็เขาชอบทำเอง นะคะก็เขาก็คงจะไม่ได้ใช้อันที่พี่อ้อยซื้อเนาะ หรือว่าจะใช้เราก็ไม่รู้นะพี่อ้อยก็จะวางไว้ให้เขาที่ หลังบ้านเนาะไว้ในครัวนะคะเอาไว้ในครัว เนี่ยค่ะ น่าใช้น่ารักด้วยน่ารักแล้วก็น่าใช้ด้วย ค่ะ จะเป็น2ชุดนะแต่ความตั้งใจของพี่อ้อยอ่ะพี่อ้อยสั่ง2ชุดเนี่ยเพราะว่าอีกชุดหนึ่งอ่ะพี่อ้อยจะ ส่งให้พี่สาวนะคะว่าจะส่งให้พี่สาวเนาะ พี่สาวที่อยู่เชียงใหม่ วันนั้นคุยกับพี่ก็บอกพี่ไปแล้วว่าเดี๋ยวของมาแล้วจะส่งให้นะคะเดี๋ยวของมาแล้วจะส่งไปให้ ก็เป็นของพี่สาวอันเนี้ยของน้องเขาจะละเอียดอยู่อย่างหนึ่งนะคะคนที่เป็นเจ้าของที่นำเข้าเนี่ยเนาะคือเวลาของเข้ามาแล้วเขาจะเทสทุกตัวเลยนะคะว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะแล้วเขาค่อยส่งให้ลูกค้าเนาะถ้าของใช้ไม่ได้เขาก็คงจะน่าจะตีคืนไปหรืออะไรประมาณนั้นเพื่อจะได้ไม่เป็นการยุ่งยากสำหรับ เวลาของถึงลูกค้าแล้วพอเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาตีคืนอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยคิดว่าจะเป็นลักษณะนั้นเนาะน้องเขาก็เลยแบบขอเวลาเทสของก่อนว่า มันใช้ได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใช้งานได้ดีไหมอะไรประมาณนั้น ไอการเทสของน้องนะพี่อ้อยก็คิดว่าคงน่าจะแค่แกะออกมาประกอบแล้วก็ เอามาปั่นดูประมาณนี้มากกว่านะคะคงจะไม่ได้เอาไปถึงกับว่าเอาลองใช้งานอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ น่ารักค่ะ พี่อ้อยบอกว่าน่ารักก็น่ารักเนาะน่ารักแล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ พี่อ้อยสั่ง2ชุดเนี่ย580 บาท เดี๋ยวจะส่งให้พี่สาว1ชุด แล้วก็ตัวเองจะเก็บไว้ใช้1ชุดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพี่อ้อยคิดว่าถ้าหากว่าน้องๆคนไหนสนใจเนาะน้องที่เล่นใน Facebook ประมาณนั้นเนาะก็น่าจะสั่งได้นะคะ สั่งได้หรือว่าอาจจะเคยเห็นเนาะ เพราะว่า ของน้องเขาอ่ะ เขาจะขายสินค้าหลายอย่างนะคะ ขายหลายอย่างแล้วก็หลายตัวมาก ตัวนี้ก็คือต้องจองนะคะ น้องก็จะบอกเลยว่าเป็นสินค้าต้องจอง เพราะว่าเขาถึงจะสั่งไปนะคะ ถ้าไม่มีการจองเนี่ยเขาจะไม่สั่งมาสต็อกเอาไว้นะคะ ก็ ถ้าเราจองไปแล้วเราก็ให้เวลาหน่อยเนาะเราก็รอประมาณ2 อาทิตย์พี่อ้อยรอประมาณ2อาทิตย์ได้ค่ะ2อาทิตย์ได้ของก็เข้าแล้วเนาะ2อาทิตย์ก็ประมาณ14วันเพราะว่าน้องเขาก็ระบุอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราจองนะคะสำหรับลูกค้าที่รอได้นะคะ น้องเขาก็จะรับออเดอร์เนาะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าอยากได้โถปั่นแบบนี้เนาะก็ เดี๋ยวพี่อ้อย จะแชร์คัดลอกลิงก์ของน้องเขาไปวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์ขอบคุณของพี่อ้อยแล้วกัน เอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะแล้วเวลาใครๆเข้ามาแล้วแบบอยากได้ก็เข้าไปดูตรงนั้น แล้วก็แตะเข้าไปหาน้องเขาเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะลองดูนะว่าพี่อ้อยจะแชร์ลิงก์ของน้องออกมาได้หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ